มือใหม่หัดลงทุนต้องรู้การจัดสรรสินทรัพย์เพื่อกระจายความเสี่ยง กระจายการลงทุนในหลายสินทรัพย์ เช่น ตราสารทุน เช่นหุ้น ตราสารหนี้ เช่นพันธบัตรหรือหุ้นกู้ เงินสดและประกันชีวิตไปตามสัดส่วน ซึ่งจะช่วยกระจายความเสี่ยงและเฉลี่ยผลตอบแทนจากหลาย ๆ สินทรัพย์ ทั้งยังช่วยป้องกันการขาดทุนหนัก ๆ จากการลงทุนเพียงสินทรัพย์เดียวได้ ลองจัดสรรทรัพย์สินส่วนหนึ่งด้วยประกันสะสมทรัพย์มีเงินปันผลเจนพาวเวล ยี่สิบห้าทับสิบห้า กันดู เพื่อสร้างหลักประกันที่มั่นคง พร้อมเพิ่มโอกาสปันผลให้กับชีวิตที่มั่งคั่งและยั่งยืน ชำระเบี้ยประกัน สิบห้า ปี คุ้มครองยาวถึง ยี่สิบห้า ปี โอกาสรับเงินปันผลทุกสิ้นปีกรมธรรม์รับเงินคืนทุกๆ สาม ปี รวมผลประโยชน์ตลอดอายุสัญญา ไม่รวมเงินปันผล หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจเนอเรลี่ ประกันความรักคุณ